คุณยังอวดอ้างว่าคุณถนัดกฎหมายพาณิชย์กับบริษัทมากที่สุด มีโอกาสดีๆให้คุณแสดงถึงความสามารถให้โลกรู้ว่าคุณเก่งด้วยนิสัยของคุณมีเหลือจะไม่ชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูด ผมก็เลยให้คังหนันไปตรวจสอบคุณ
พอตรวจสอบก็ได้เรื่องเลยครับเลขาจินเก่งมากจริงๆ
อย่ามาพูดเหลวไหลนะ
ผมให้เวลาคุณแก้ตัวตอนนี้เลย แต่ถ้าไม่ยอมผมจะยื่นเรื่องไปที่สภาทนายความ
ผมรู้ว่าตอนนี้ผมเหมือนหมาตกน้ำคุณไม่อยากเจอหน้าผม ผมรู้ตัวดี ไม่กล้ารบกวนคุณ
รู้ตัวแล้วยังจะมาอีก สภาทนายความสืบวุฒิปลอมของนายอยู่ ฟ้องนายได้ทุกเมื่อ นายอย่าไปไหนส่งเดชเลย
อ๋อไม่ใช่ฟังผมพูดก่อน คดีก่อนหน้านี้ไอทีเคที่เล่นจุกจิกอยู่ข้างหลังช่วงนี้สนิทสนมกับมาตินหยางไฮโซของมาเลเซียเราต้องระวังสองคนนี้ให้ดี
บทละครเปลี่ยนแล้ว ถ้าอยากทำอะไรก็ทำเลย
งั้นก็มากอดกัน
กลางถนนเนี่ยนะ
ฉันไม่แคร์
遇見一生的一位，悟透戀愛這條命題，沒有。